กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งสั่น ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พบกับน้องหอมหนุ่มนะคะ ก็วันนี้นะคะคือน้องหนุ่มจะไปฉีดวัคซีนนะคะฉีดวัคซีนเข็มแรกเนาะ คือเขาจะมาฉีดที่หมู่บ้านไหนไข่นะคะ ก็น้องหนุ่มก็เต็มโตนะคะ ว่าจะไปฉีดวัคซีนนะคะ วันนี้เนาะ ก็แบบตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นมากเลยแบบว่า ก็ไปถามพี่ใหม่ว่าพี่ใหม่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอย่างนี้นะคะ ก็พี่ใหม่ก็บอกว่าดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็อืมกินข้าวอิ่มๆเนาะก่อนจะไปฉีดเนาะ แล้วก็นอนพักผ่อนเยอะๆนะคะ คือน้องซึ่งน้องหนูก็ตื่นเต้นเนาะ นอนพักผ่อน <laughs> นอนนี่แบบเออยังไง ไม่ค่อยหลับเท่าไหร่แบบนี้ เพราะว่ามันตื่นเต้นอย่างนี้ค่ะ กว่าจะหลับได้ก็ไม่ง่ายเลยอะค่ะ ก็นี่นะคะ คือน้องหนุ่มกับคุณแม่นะคะ ก็จะไปสิบสองคนเนาะ ก็ตื่นเต้นมากเลย เฮ้ยทำไมมันตื่นเต้นแบบนี้ <laughs> พี่แม่บอกว่าสู้ๆ <laughs> ค่ะ ก็โอเค เขาจะมาสิทธิ์ในหมู่บ้านเลยให้เนาะ ก็ ก็น่าจะมีคนในหมู่บ้านนะคะ ไม่รู้ว่าบ้านอื่นเขาจะมาสิทธิ์ไหมเนาะ เพราะว่า เออ บ้านน้องหนูอยู่บ้านไหนไข่อึ่งวัดซาวเนาะ โอเค ไป จะพาไปดูนะคะ
นี่นะคะ ก็กำลังจะไปฉีดวัคซีนนะคะ ก็จะไปกับสาวๆหมู่บ้านไหลไข่นะคะ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
โอ้โห
<laughs> เอาบัตรประชาชนไปนะคะ
จะหาใครเหมือนกันนะ
เฮ้ย
ปวดด้วยมันเกิดที่โคอ่ะ
เข้ามาสิทธิ์ที่เอ่อวัดเนาะ ตามสาวๆไปแม่มาจะไหน
โอ้ยก็จะเขาจะปังเลยจะปังเสียไปว่าเอาหัวตายเขาบอกกันเจ็บดีกว่า
โอ้ คนเยอะ ไปบนต้นไม้นี่
แต่บ้านเขา
ไม่ใช่บ้านเขาเนาะ หลายหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าเออหมู่บ้าน
บ้านเขาก็ขาโทษเส้นเออ
หมู่บ้านน้องหนุ่มเนี่ย เออจะมีผู้ใหญ่บ้านด้วยเนาะ แบบว่าเขาก็จะมาที่บ้านแบบนี้นะคะ โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น <laughs> นะสิโอ้ คนเยอะมาก ขนาดหมู่บ้านไหลไข่นี่ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าคนอื่นเข้ามาแล้วนะคะ อยู่กันสิบก็อ๋ออ๋อสมาเขาก็มานู้สองก้อนยา ตอนนี้นะคะก็กำลังรอนะคะ รอที่เอ่อเขาจะมาเออเขาเรียกว่าอะไรอะซัมมาเยเนาะซัมมาเยก็คือเอ่ออะไรนะ คือแบบเอ่อพยาบาลแบบเนี้ยนะคะ อันนี้คือคนตรวจนะคะ คนตรวจก็เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะโอ๊ยตื่นเต้นอะใจสั่นเนียนมากเลยนะคะ คือว่า นี่นะคะน้องหนูก็อยู่ในแถวแล้วนะคะ คือตื่นเต้นมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ คือกำลังวัดความดันอะไรอยู่นะคะ นี่นะคะ คือตอนนี้น้องหนูก็ติดเตียงแล้วนะคะ ก็มานั่งรอนะคะ เขาให้รอเขาให้ออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย กลับบ้านได้นะคะ คือไม่เจ็บนะคะ ไม่ค่อยเจ็บเนาะแต่ว่าต้องกินยาพาราไว้อะไรแบบนี้นะคะสมมติอย่างเจ๊ไปเป็นซิโนฟาร์มอ่ะเออซิโนฟาร์มนะคะ นี่ดูนะคะ
แดนซิโนฟาร์มอยู่อะเนี่ย
ซิโนฟาร์มเออแม่ซิโนฟาร์ม
ครับไม่ค่ะไปฉีดวัคซีนเจ็บไหมซิโนฟาร์ม เจ็บไหม
เจ็บไหม เจ็บ
ฮะ
ต่างๆมันอ่ะ
เจ็บต่างๆนะคะ เจ็บต่างๆก็เจ็บนิดๆนะคะนี่นะคะ
อืม
ดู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 รอยมันก่อนจิ้วนี่นะคะ นี่ <laughs> มันว่าอย่างไว้สินไว้หน่อย
ไม่เอา
เมื่ออ๋อนี่นะคะ ก็อุปกินยาสตามอยเออหนานี่เหมือนเจ็บแต่เยอะไหมครับอย่างยัดได้ได้ต้มยัดกะ
อืมทีนี้ขึ้นกว่าคนนี้ขึ้นกว่า
นี่ขึ้นอีนะ
อืม
เฮ้ยหุ้มขึ้นก่อนไหมครับ
อืมนักไว้เคยขึ้นนะ
อ๋อ
คนนี้เป็นซ้ำ
อ๋อเฮ้ยเป็นเรื่องสิทธิ์ของนี่หน่อยไหมครับเนาะ
อืม
เขาอยู่ภายนี่เนาะ
อืม
เขาก็วัดความดันก่อนนะคะ แล้วก็สิทธิ์ก่อนนะคะ นี่เขาบอกว่าจะปวดแขนแขนที่สิบนะคะ คือน้องหนูไม่ไม่ไม่ค่อยปวดเจ็บจิ๊ดจิ๊ดแกเออว่ะ
อืมจิ๊ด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 
เจ็บนิดนึงนะคะ อืม
ไขมันคัดด้วยอ่ะ
ใครมันคาดอ่ะอ๋ออย่าพี่หนวด
โปรโมชั่นบนมันหัว
พี่หนวดหนวดอะไรก็แขนป้องอะนะ
อืม
ไม่ให้หนวดนะคะเขาไม่ให้หนวด <laughs> มันมีคำว่าจะเรียกแส
อืมไอ้บุ้งวังวังหัวมึงให้แล้ว
โอ้
ยังเป๊ะ
มึงหวังหวังอ่ะค่ะก็ตอนนี้น้องนมก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ คือจะมาเล่านะคะว่าน้องหนุ่มตื่นเต้นแค่ไหนนะคะไปฉีดซิโนฟาร์มเข็มแรกเนาะคือมาถึงบ้านแล้วก็พักสักแป๊บนึงก็ไปอาบน้ำสระผมนะคะ คือคนเอ่อคนอื่นเขาก็มาเนาะก็เลยแบบว่าโกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็อืมผ่านไปประมาณเออประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็นี่นะคะคือเออหมู่บ้านไหนไข่เนาะเขามาสิทธิ์ที่หมู่บ้านไหนไข่นะคะเพราะว่าหมู่บ้านไหนไข่นี่มีผู้ใหญ่บ้านนะคะเนาะแล้วก็เออหมู่บ้านหมู่บ้านอื่นเขาก็มาสิทธิ์นะคะเพราะว่าเป็นเอิงเป็นเอิงเนาะเป็นเอิงเป็นเอิงเขาบอกว่าอำเภอหรือว่าจังหวัดแบบนี้เลยนะคะ คือบ้านไหนไข่เอิงวัดซาวนะคะเอิงหนึ่งมีสิบสองหมู่บ้านนะคะสิบสองหมู่บ้านก็จะมีหนึ่งเอิงนะคะ ก็แบบนี้นะคะ ก็บางวันบ้านวันหมู่บ้านก็มาวันก็ไม่มานะคะ ก็ เยอะอยู่นะคะวันนี้นะคะ ก็ตื่นเต้นน้องหนูไม่ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยนะคะ คือใจนี่สั่นตึ๊บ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 เลยนะคะ เขามาวัดความดันความดันก็ไม่ขึ้นนะคะ ก็เลยฉีดนะคะ ก็เข็มแรกนะคะ ตื่นเต้นผ่านไปด้วยดีเนาะ <laughs> ค่ะ ซิโนฟาร์ม คือวันที่เจ็ดเนาะวันวันนี้วันที่วันที่เจ็ดนะเดือน เอ่อเดือนสิบ เอ่อสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะแล้วก็เดือนหน้าเขาก็จะมาฉีดให้วันที่เข็มสองนี่วันที่เอ่อ วันที่เจ็ดเหมือนเดิมนะคะ คือแบบนี้นะคะ ก็ เจ็บไหมเนาะที่หมอเขาฉีดให้ก็ ตอนฉีดนี้ไม่เจ็บนะคะ เพราะว่า เขาก็เอาอะไรไปไว้เขาไม่ให้นวดเนาะก็นั่งรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ พอนั่งรอสักแป๊บเขาก็ให้ออกไปแล้วก็กลับ เออกลับมาบ้านเนาะแล้วก็จะเจ็บไหมน้องหมูก็กลับมาถึงว่าน้องหมูก็เกร็งแขนแบบนี้ก็เจ็บนิดนึงนะคะ คือถามแม่แม่บอกว่าไม่ไม่เจ็บนะคะ ก็ไม่ไม่เหมือนกันเนาะคนละคนคน มันไม่เหมือนกันเนาะแบบว่าร่างกายคนแบบนี้แต่น้องหนูก็จะมีอาการแบบเจ็บนิดนึงนะคะ แบบว่า ตอนฉีดนี้ไม่เจ็บเนาะ แล้วก็มาถึงบ้านก็เกร็งแขนอุ้ยรู้สึกแบบเจ็บจิ๊ดแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ มันจะเป็นบางคนเนาะเนี่ยเอ้ยแบบนี้นะคะ มันจะเป็นบางครั้งเนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ โอเคแล้วค่ะ คือกลัวมากกลัวกลัวกลัวเลยนะคะตรงนี้แบบพัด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 แบบว่า แล้วก็เหมือนเหมือนแบบว่าเหงื่อก็ออกเยอะมากเลยนะคะ ตอนที่จะเข้าไปฉีดนะคะแต่ก็ดี <laughs> โอ้ยดีใจ ได้ฉีดแล้วซิโนฟาร์มนะคะ เอ่อที่เชียงตุงนะฉีดวัคซีนนี่นะคะเขาจะให้แบบเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะคือกลุ่มหนึ่งเขาจะให้มีสิบคนสิบคนนะคะ ที่เขียนชื่อลงแบบว่าลงทะเบียนนะคะ คือ ใช่ก็เขาจะแบบนี้นะคะ ก็สิบคนแล้วก็เอาใบเนี้ยเอาไว้อันนั้นให้เราแบบนี้นะคะ ก็ จะมีเป็นกลุ่มแบบนี้เอาบัตรประชาชนนะคะ เอาบัตรประชาชนไปด้วยแบบนี้นะคะ ก็สิบคน หมู่บ้านอื่นก็เข้าร่วมกลุ่มด้วยสองคนนะคะตอนที่ขอทเวนนะคะ เขาก็ ให้ทเวนเข็มแรกมา เอ้ยเขาเรียกว่าไวเนาะเขาเรียกว่ากระลาดอะไรแบบนี้แหละน้องหนูก็ไม่ค่อยรู้นะคะ แต่ก็ดีใจนะคะ แต่ว่าน้องหนูก็กินยาเออกินยาพาราไปเม็ดหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ดีใจ คือน้องหมูโกมากโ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 กนะคะ ก็คิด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 อยู่ ไปดีไม่ไปดีไปดีไม่ไปดีนะคะ ก็คิดคิดนะคะ ก็คิดมาตั้งแต่เดินเข้ามาว่าเป็นซิโนฟาร์มซิโนฟาร์มก็โอเคโอเค ไปสิก็ไปสินะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จะไปแล้วนะคะ ก็จะลาไปแล้วนะคะ ก็มา ถ่ายให้ดูเขาฉีดวัคซีนในหมู่บ้านในไข่นะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งสั่นให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอลงไปพักผ่อนก่อน <laughs>